ซีมัวร์ เฮิร์ชนักข่าวเจ้าของรางวัลพูลิเซอร์ผู้เคยเปิดโปงเหตุวางระเบิดท่อก๊าซนอร์ดสตรีม 2 ในสงครามรัสเซียยูเครนเปิดเผยว่าสหรัฐอาจโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่ต่ออิหร่านในสุดสัปดาห์นี้โดยอ้างแหล่งข่าวจากวอชิงตันและวงในของอิสราเอล โดยปฏิบัติการนี้จะรวมถึงการทิ้งระเบิดขนาดมหึมาของสหรัฐ ซึ่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐบอกเขาว่าสถานการณ์จะควบคุมได้หากไม่มีผู้นำสูงสุดอายาตอลลาห์อาลีคาเมเนอี แต่เฮิร์ชเตือนว่าการกำจัดผู้นำศาสนาที่มีผู้ติดตามมหาศาลนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย จนถึงขณะนี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐยังไม่ปฏิเสธความเป็นไปได้ในการเข้าร่วมโจมตีอิหร่าน โดยเมื่อวันพฤหัสบดีทำเนียบขาวระบุว่าทรัมป์จะตัดสินใจภายใน2 สัปดาห์ว่าจะให้กองทัพสหรัฐเข้าร่วมปฏิบัติการตามที่อิสราเอลต้องการหรือไม่แม้ว่าโดนัลด์ทรัมป์จะเห็นชอบรายละเอียดของแผนการไปเรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้ ด้านสำนักข่าวอัลจาซีรารายงานว่าโรงงานเสริมสมรรถนะแร่ยูเรเนียมฟอร์โดจะตกเป็นเป้าหมายสำคัญในครั้งนี้ โรงงานนี้ตั้งอยู่ห่างจากเมืองกอมไป 30 กิโลเมตรและฝังลึกอยู่ในภูเขาหลายร้อยเมตร เดิมที่นี่ถูกใช้เป็นฐานทัพของกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามแต่ทว่าในปี 2009 อิหร่านแจ้ง IAEA ว่าได้เปลี่ยนที่นี่เป็นโรงงานเสริมสมรรถนะแร่ยูเรเนียมหลังหน่วยข่าวกรองตะวันตก รู้ว่าอิหร่านติดตั้งเครื่องหมุนเหวี่ยงเกือบ 3,000 ตัวตั้งแต่ต้นปีนั้น ก่อนที่ในปี 2023 IAEA จะตรวจพบยูเรเนียมบริสุทธิ์ 83.7% ที่ฟอร์โดซึ่งใกล้ระดับเกรดที่จะทำอาวุธ แม้อิหร่านจะปฏิเสธในเรื่องนี้ก็ตาม ทั้งนี้เมื่อวันที่ 13 มิถุนายน อิสราเอลเริ่มเปิดปฏิบัติการสิงโตผงาดหรือ Rising Lion โจมตีโรงงานเสริมสมรรถนะแร่ยูเรเนียมที่เมืองนาธานส์ สร้างความเสียหายให้กับตัวโรงงานบางส่วนทั้งบนดินและใต้ดิน แต่สำหรับโรงงานฟอร์โด อิสราเอลโจมตีด้วยขีปนาวุธแต่กลับไม่สั่นสะเทือนใดๆซ้ำโรงงานยังสามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ลาฟาเอล กลอสซี่ผู้อำนวยการ IAEA บอกว่าโรงงานฟอร์โดได้รับการปกป้องดีกว่านาธานส์เพราะฝังตัวลึกลงไปใต้ดินกว่า 80-90 เมตรในภูเขาทำให้การโจมตีเป็นไปได้ยากขณะที่สื่อตะวันตกอย่าง Deutsche Welle รายงานว่าสหรัฐเป็นประเทศเดียวที่มีระเบิด GBU 57 หรือที่เรียกกันว่าระเบิดเจาะบังเกอร์น้ำหนัก 13,600 กิโลกรัม ซึ่งสามารถเจาะพื้นหินได้คราวละ 8-9 เมตรต่อลูก เหมาะสำหรับเป้าหมายที่ตั้งอยู่ในภูเขา วิลเลียม อัลเบิร์ต อดีตเจ้าหน้าที่นาโต้ระบุว่าการทำลายโรงงานฟอร์โดอาจต้องใช้ระเบิดหลายลูก ทิ้งจากเครื่องบิน B-2 Stealth ซึ่งจะบรรทุกระเบิดได้เพียงลำละ2ลูกเท่านั้น ทำให้การโจมตีอาจกินเวลานานหลายชั่วโมง หรืออาจจะเป็นวัน อีกทั้งยังต้องใช้ดาวเทียมและเซ็นเซอร์ตรวจจับแผ่นดินไหวเพื่อใช้ในการประเมินความเสียหายหลังการถล่ม ซึ่ง IAEA เตือนว่าอาจจะสร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเมื่อโรงงานดังกล่าวถูกทำลายอีกด้วย เวลานี้แม้โดนัลด์ทรัมป์จะยังเปิดช่องทางทางการทูตและอิหร่านก็ส่งสัญญาณพร้อมเจรจา แต่ทว่าสถานการณ์ทั่วไปยังคงตึงเครียด ซึ่งโลกกำลังจับตาว่า ศึกอิสราเอลอิหร่านจะลงเอยด้วยการขยายวงกว้าง หรือจบลงด้วยสันติภาพในที่สุด